เป,เป็นไงบ้างเป็นไงบ้างหลังจากจัดงานพูดถึงงานแต่งเลย <laughs> ใช่ <laughs> ไหมเลยนั่นดิงานแต่งเลยชื่นใจครับออตอนแรกก็ ก็เราก็กังวลว่าจะมีอะไรผิดพลาดไหมแต่พมื่อผ่านไปแล้วเรารู้สึกว่าทุกคนแฮปปี้ทั้งตัวเราเองทั้งน้องคิมเองแล้วก็แขกที่มางานก็ได้ยินแต่เสียงคําชมว่าแบบเฮ้ยจากงานน่ารักจังเลยแล้วก็งานแล้วก็สนุกมากอะไรแบบนี้คลิปก็เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยก็ก็รู้สึกชื่นใจแล้วก็หายเหนื่อยเลยครับคุณวางแผนไว้ว่าพอจบงานปุ๊บคนนี้ก็คือที่หมากรับงานเลยรับงานเลยก็ได้พักหนึ่งวันเมื่อวานก็หายไปหนึ่งวันครับอันนี้ก็คือใช้แตเต็มที่เต็มที่เต็มที่ครับแล้วทราบไหมครับว่า เราชอม่เขรูปค่ะอุ้ยยังไม่ได้อ่ะไม่ได้นับทั้งที่จําได้แล้วจาไม่ได้ไม่รู้มันมีจังหวัดภาพตัดไปแล้วด้วยหรอภาพตัดก็มีเออสนุกเกินไปอัพโหลดปาร์ตี้นี่คนเขาอยากให้เราไลฟ์ให้ดูเหมือนกันนะโอ้เหรอเออมันยังไงบ้างพี่มากอย่าเลยมันเป็นเงิใช่ไหมไม่มันก็สนุกดีเราก็อยากอยากไลฟ์แต่แต่เราก็ต้องเซฟไงนเราต้องเซฟมันก็ออกสื่อไม่ได้พอเต็มแล้วสนุกมากๆจริงๆแล้วก็ ถามใครก็บอกว่าเฮ้ยมันมันเป็นฟิลที่แบบอบอุ่นมากๆ oh. เพราะว่าเดินไปทางไหนก็มีแต่คนที่รู้จักกันจริงๆเป็นแบบผู้ใหญ่ในช่องเป็นเป็นลูกค้าที่เราเคยเจอ oh. เคยผ่านหน้าผ่านตากันหมดเลยอะยี้ก็รู้สึกดีใจแล้วก็ชื่นใจมากๆวันนั้นใครมีสติสุขะระหว่างเจ้าบ่าวกับเจ้าสาว ผมว่าผมน่าจะมีเยอะกว่าแล้สาวนี้น่าจะมืนเพราะว่าโยกแรงโยกแรงมากแต่พาสาวคือสุดมากสุด,สดนะฮะเกินแขกสนุกสนุกเราก็อยากจะนั่นแหละครับเป็นพิเป็นพิธีฉลองอะเนาะเราก็อยากทําทุกอย่างให้มันดีแล้วก็ พอเสร็จงานก็อย่างที่บอกไปเราก็สบายตัวแล้วตอนนี้ไม่มีละหมากคิมแต่งงานเสร็จแล้วนะไม่มีไมม่ีแล้วไม่มีแล้วครับ <laughs> <c oughs> ไม่มีแล้วทำไมถึงว่าคนคอมเมนต์เยอะว่าเมื่อไหร่จะแต่งเสร็จนี้หรอเมื่อไรจะเสร็จก็มีเห็นผมว่าเห็นมีแฮชแท็กเลยน้องเล่าให้ฟังก็มีแฮชแท็กว่าเมื่อไหร่หมากคิมจะแต่งงานเสร็จเสร็จแล้วครับหมดแล้วก็บอกมีเราเรียกมันเลยใช่ใช่แล้วก็สุขายภาพอะไรของเพื่อนเพื่อนเห็นบอกมีเพื่อนเพื่อนเจ้าสาวบางส่วนเริ่มแบบปวดไหล่ปวดหลัง สภาพไม่ต่างกันเลยตื่นมาคือแบบปวดไปทั้งกล้างเลยครับน้องก็แบบตอนนี้เดินกระเพกเลยเพราะว่าเต้นเยอะไปยืนบนส้นสูงนานไงตอนนี้นวดอยู่จริงทุกอย่างมันเป็นไปตามที่เราคิดมาว่ามันทุกอย่างมันสุกมันสมองจริงใช่เลยครับใช่เลยแล้วก็สนุกสนุกดีกว่าที่คิดอีกอะเพราะว่าเราก็ไม่คิดว่าบางคนเเขาเรียกว่าอะไรจะให้เกียรติอยู่ร่วมอร์ปา party ได้นานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ทุกคนแบบโหสนุกมากๆจริง ตอนที่เราเป็นเจ้าบ่าวสาวเป็เจ้าของงานเราคิดว่าควรจะมอบรางวัลให้ใครที่สุดว่าสุดที่เต็มที่โโอ้โห <MVP. S 2> มอบให้ใครอ่ะผมมอบให้ให้ทีมจัดงานครับผมมอบให้ให้เครดิตแล้วให้ชิคแพนเดอร์ให้พี่ก้องปิยะให้ทุกๆคนที่คอยสนับสนุนเอ่อที่มาซับพอร์ตบุ๊กบุ๊อาหาระอะไรแบบนี้เต็ไมไปหมดเลยต้องขอบคุณมากๆอันอันนี้ในพาร์ทของแขกเราเราจะให้ใครในพาร์ทของแขกเหรอให้ให้หนึ่งคนละอันก็ได้เพื่อนเจ้าบ่าวเพื่อนจ้าสาวหนึ่ง ยังไใครหนึ่งหนึ่งยังไงนะเป็นเกินไปให้เราอ่ะพิสุดน์พิสุดน์ตัวเตอม์ตัตอรสาวสุดแล้วอ่ะผู้ร่วมงานสุดสุดเรื่องอะไรความสนุกสนานเหมือนเจ้าบ่าวสาวอ่ะโอ้โหสนุกกันหมดเลยอ่ะสนุกหมดเลยยกให้ใครไม่ได้เลยครับสนุกกันจริงๆแล้วอีกอย่างก็จำไม่ได้ด้วยพี่แอร์พี่แอร์หนึ่งร้อยาใส่ซองซองใส่ด้วยอ๋อยังยังไม่ได้เปิดดูซองนะค พี่แอนให้เป็นซองใสไหมคะหรือว่าเป็นซองปกติเป็นซองปกติได้ได้มีวัดแม้ว่ามันลักษณะเป็นเช่นเขไม่ดูไม่ดูไม่ดูเดี๋ยวเดี๋ยวลองถามเขาเองว่าเขาให้อะไรมาคาดหวังไหมพี่แอนเขาเคยตากเองว่าให้ร้านโอ้ยเราก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยครับแค่มาผมก็ชื่นใจมากๆแล้วทุกคนเออเออจริงๆครับแล้วเขาบอกว่ารูปนี้ติดฝาบ้านด้วยเเป็นรูปแห่งความภูมิใจชื่นใจนั่นแหละครับก็เขาพี่แอนก็เป็น ส่วนหนึ่งส่วนที่สำคัญมากๆาก,กับชีวิตเราสองคนครับเนาะใช่ใช่แล้วหลังจากจนี้ก็พักก่อนืองานหลังจากนี้นี่ครับก็รับงานแล้วครับก็ทํางานเต็มที่สดใสและกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมร่างกายพร้อมเต็มที่ร้อยเปอร์เซ็นต์พมาฮันนีมูนก็แทนไว้แล้วแทนไว้แล้วปีหน้าครับเป็นที่ไหนคะต่างประเทศต่างประเทศต่างประเทศประเทศอะไรบอกได้ยังก็ได้นะนิวซีแลนด์แล้วก็เอ่อฝรั่งเศสที่บอกไปใช่นะใช่ใช่ใช่แต่ว่าจะ มีช่วงเราพักงานไปเพื่อจะอันิมนยาวเลยจริงๆเรารับงานได้แล้วก็เราจะจัดการปฏิทินของเราให้เรียบร้อยครับผมเกี่ยวกับเรื่องอีเวนต์หรือว่างานต่างๆแล้วก็ละครด้วยครับผมก็ตอนนี้ก็ไปเขย่าแขนพี่ดิวและพี่ดิวของละครสองสองเรื่องสองเรื่องไม่คือถ่ายไปนานกลัวลืมอยากเรียนละครคิดถึงคิดถึงกองถ่ายอะไรเงี้ยเราหยุดไปนาน แต่ก็แต่ก็ยังมีผลงานที่เก็บไว้อยู่ที่ถ่ายเสร็จแล้วก็คือจนกว่าจะได้รักกันนั่นเองมีการไปดีดผู้จัดแานนั้นหรออยากได้ละครแล้วเห็นผู้จัดได้เลยเหรอปขอไปขอไปขอร้องครับเออครับไปในหลายๆจังหวะที่น้องกิ๊บคิดาไปครับเออครับเห็นโมเมนต์นี้ก็เป็นเรื่องปกตินะผมว่าเราทุกคนผ่านอะไรกันมาเยอะแล้วก็ เราได้เคลียร์ใจกันไปแล้วทุกอย่างเราได้พูดไปหมดแล้วนะครับแล้วก็เราโตโตกันมากมากแล้วทุกอย่างเราเราทิ้งไว้ข้างหลังเราเดินหน้าเราไม่หันับไปมองกระภอดีใจไปกับภาพที่แหลนรู้สึกว่าได้เห็นแบบว่ายิ้มไปกับเราดีเขาดีใจดีใจดีใจเราก็เราก็มันเหมือนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันปลดล็อกนะมันมันมันหายอ่ะแล้วก็เราจริงๆมันก็ เราก็ไม่ได้อยากไปพูดถึงมันอีกแล้วอีกต่อไปนะครับเรื่องท,ท,ที่ที่เกิดขึ้นที่เคยเกิดขึ้นทั้งหลายมันเป็นอดีตที่มันผ่านไปแล้วแล้วเราก็ไม่ได้อยู่ตรงนั้นแล้วนะครับเราอยู่ตรงนี้อยู่กับปัจจุบันดัว่นะครับใช่ใช่ชื่นใจชื่นใจครับผมก็ดีใจที่ที่ที่คนเห็นแล้วก็ชื่นใจเนะเาะติดตามข่าวบันเทิงได้ที่นายตะเทนทุกช่องทางกดไลค์กดแชร์ด้วยเนาะ